สอนวาดแร่ง่ายๆสไตล์ปัน ปันจะเริ่มจากการวาดเส้น outline มาก่อนเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ค่อยเติมเหลี่ยมเติมมุมให้เขาด้านในค่ะ ขีดไปเลยนะคะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก เสร็จแล้วก็ตัดเส้นค่ะ เส้นรอบนอกปันจะตัดให้หนาหน่อยนะ ส่วนเส้นด้านในเนี่ยปันจะตัดเส้นบางๆค่ะ แต่ส่วนไหนที่ใกล้เส้น outline เนี่ยปันก็จะทำให้หนาหน่อยค่ะ เสร็จแล้วแร่ง่ายมาก มาลองวาดใส่ชิ้นงานจริงกัน ซึ่ง character ที่ปันกำลังวาดอยู่ตอนนี้นะคะ มีชื่อว่า YanMiao สาเหตุที่ปันวาด character YanMiao คู่กับแร่สีแดงเนี่ยเพราะว่าปันไปเห็นคลิป story ของน้อง YanMiao มาซึ่งน่ารักมาก คือน้อง YanMiao นะคะ ต้องการหาแร่สีแดงเพื่อนำไปทำการทดลอง เลยสั่งซื้อกับแม่ค้าท่านหนึ่งเอาไว้นะคะ แต่ว่าในวันนั้นเนี่ยแม่ค้าท่านนั้นเนี่ยหาแร่สีแดงมาได้นิดเดียวก็เลยแบบไม่ได้เอาแร่สีแดงให้น้องไปนะคะ ก็เลยบอกว่าจะเอาแร่สีแดงเนี่ยให้น้องในวันพรุ่งนี้ แต่ว่าน้องต้องการที่จะใช้แร่สีแดงภายในคืนนี้นะคะ เพื่อทำการทดลองน้องก็เลยต้องไปหาแร่สีแดงเอง ซึ่งใครที่อยากรู้ว่าน้องกำลังทำการทดลองอะไรอยู่นะคะ ก็สามารถไปหาคำตอบได้ในเกม Tower of Fantasy เลยนะ ส่วนการลงสีแร่เนี่ยปันจะลงด้านหนึ่งเข้มด้านหนึ่งอ่อนไปแบบนี้นะคะ สลับด้านกันไป แล้วก็จะลงแสงและเงาโดยรวมแบบนี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีเส้น เสร็จแล้วก็มาเก็บขอบเก็บมุมด้วยสีขาวอีกทีนึง ตรงเส้นสีขาวหรือว่ามุมสีขาวเนี่ย ถ้าใครรู้สึกว่าตรงไหนมันเด่นไปก็ให้ blend สีให้จางลงได้นะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยการเติมวิงวิงให้กับตัวแร่ของเรา เสร็จแล้วน้อง YanMiao จากเกม Tower of Fantasy และแร่สีแดงของเขา บ๊ายบาย